พันเอกสุภัทร ชูตินันท์รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 เป็นประธานในพิธีถวายกฐินสามัคคีประจำปี 2566 ณ วัดหนองหมื่นเท้า ตำบลโนนสูง อำเภอเมืองอุดรธานี โดยมีกำลังพล ครอบครัวของหน่วย คณะมวลชน ภาคธุรกิจ และประชาชนในพื้นที่บ้านหนองหมื่นเท้า และพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมทอดกฐิน สมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะลงสงฆ์นะครับ ซึ่งชำรุดและทรุดโทรมโดยมีพระอธิการพาณิชย์เจ้าวาดวัดหนองหมื่นเท้าเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สำหรับประเพณีทอดกฐินทำได้เพียงปีละครั้ง และต้องอยู่ภายในกำหนดตามพุทธบัญญัติคือช่วงหลังจากวันออกพรรษา นับตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 11 จนถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ผู้ร่วมทำบุญกฐินจะได้รับอานิสงส์จากการทำบุญหลายประการ ได้สงเคราะห์พระสงฆ์ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อีกทั้งการทอดกฐินยังก่อให้เกิดความสามัคคีของคนในชุมชน เพราะเป็นการร่วมมือกันสร้างคุณงามความดี และเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ต่อไป กิจกรรมในครั้งนี้ครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่มีความรู้สึกที่ดีนะครับที่หน่วยงานได้จัดทำพิธีทอดกฐินสามัคคี เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไป